เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้อาตมาภาพ นะขอส่งญาติโยมเข้านอนด้วยการนำพามาไหว้พระที่ห้องพระวัดพุทธนานาชาติ austin หรือว่าเขตพุทธาวาส ที่วัดพุทธนานาชาติ austin เมืองออสตินรัฐ เท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาสถานที่ตรงนี้ ก็จะเป็นสถานที่ เพื่อใช้ประกอบพิธีในการทำบุญวันมาฆบูชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถึงในวันพรุ่งนี้ ก็ขอแจ้งข่าวให้ญาติโยมรับทราบวันพรุ่งนี้นอกจากเราจะมีการ มาไหว้พระรับศีลทำบุญ ตักบาตรเวียนเทียนแล้วพิธีหรือว่ากิจกรรมหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ คือพิธี ในการฟังธรรม เกี่ยวกับวันมาฆบูชาโดยปีนี้เรา ได้ จัดให้มีรูปแบบการฟังเทศน์ในรูปแบบใหม่หรือว่าการนำเสนอธรรมะในรูปแบบใหม่คือการ จัดให้มีเวทีธรรมะการพูดคุยธรรมะเนื่องในวันสำคัญในวันมาฆบูชาเป็น ครั้งแรกในปีนี้นะที่เราได้จัด ให้มีพิธี สนทนาธรรมกัน เรียกว่านำเสนอในรูปแบบใหม่แต่ก่อนเราเคยฟังพระเทศน์บนธรรมะรูปเดียวแต่ตอนนี้ เรามาลองเปลี่ยนวิธีการฟังเทศน์หรือว่าการฟังธรรมกถา ในการเสวนาธรรมในรูปแบบใหม่ ก็คงจะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้านะญาติโยมไปถึงแล้วอาจจะเริ่มพิธี ในการที่จะเข้าสู่ เวลาของการพูดคุยธรรมะณบริเวณตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีพระ นะประมาณ สามสี่ รูปนะ ในโอกาสนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้พระที่ท่านมาอยู่ใหม่ได้ พบปะเจอญาติโยมด้วยเราก็จะเปิด ตัวพระ ครูบาอาจารย์ของวัดพุทธชาติออสตินด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เรา ได้รับเกียรติอย่างยิ่งพระเดชพระคุณพระราชพุทธิวิเทศได้มอบ <coughs> ความไว้วางใจความเชื่อถือโดย ถวาย <coughs> ถวายถวายยศนะให้ เจ้าอาวาสได้เป็นพระครูสมุนะเป็นพระครูสมุแรม ขันติมโนเป็นพระครูรูปแรก ของวัดพุทธนาชาติออสตินนะวันพรุ่งนี้เราก็จะได้พบปะเจอท่านเพราะฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ในเมืองออสตินและเมืองใกล้เคียงก็ขอเชิญญาติโยมมาร่วมสืบสานประเพณีทำบุญวันมาฆบูชา ต่อยอดบุญยอดกุศล สุสูสังละพเตปัญญังในการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ก็ขอจบในการนำเสนอวิดีโอประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญของวัดพุทธชาติออสตินลงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร